พระนิพพานอยู่ใกล้ที่สุด ไม่ไกล อย่าไปหาไกล หนังมันห่อไว้ กระดูกมันห่อไว้ ทำลายมันออกให้หมด จิตอันนี้มันก็ปิดบังมรรคผลนิพพานไว้ ทำลายจิตลงไปอีก จิตแตกสลายออกไปแล้ว ไม่ต้องพูดถึงมรรคผลนิพพาน ทำลายให้เป็นของว่าง ยึดผู้รู้ว่าเป็นเราใช้ไม่ได้ทั้งนั้น จิตสักแต่ว่าจิต ธรรมสักแต่ว่าธรรม ไม่ให้มันไปไหน ให้มันอยู่ในกาย เวทนา จิต ธรรม ของสมมุติแท้ๆ ก็มีของจริงอยู่ในสมมุตินั้น จิตเป็นตัวสมุทัย เป็นตัวอริยสัจ มีสติแล้วศีล สมาธิ ปัญญาก็สมบูรณ์ ศูนย์รวมของธรรมอยู่ที่ใจ กิเลสตัณหาอยู่ในจิตเท่านั้น ไม่ได้อยู่ในรูปเสียง ธรรมทั้งหลายเกิดจากจิตของเรา อยู่ที่จิต เวทนาไม่มีตัวไม่มีตน จิตของเราก็เป็นส่วนหนึ่งทั้งหาก แต่มันอยู่ในจิตอันนี้ หวงหนังห่อขี้ หนังห่อมูด ห่อคูด หลวงปู่แบน ธนากโร